ครับวันนี้เรามาที่เกษตรที่สูง นะครับ บ้านสิบหรือบ้านห้านะครับตำบลรวมไทยพัฒนานะครับ เกษตรที่สูงอำเภอพบพระ วันนี้กับ มาเจอกับท่าน กูรูอะโวคาโดนะอาจารย์โหน่งอาจารย์โหน่งครับสวัสดีครับ นี่พันธุ์อะไรครับผม
ครับสวัสดีครับอ่าสวัสดีแฟนเพจอะโวคาโดเมืองไทยอะโวคาโดไทยแลนด์แล้วก็ชมรมคนรักอะโวคาโดแล้วก็รวมไปถึงท่านผู้ชมที่ติดตามทางบ้านนะครับที่สนใจในอะโวคาโดนะครับวันนี้เป็นโอกาสดีครับท่านสจมาเที่ยวแล้วก็มาดูอะโวคาโดกันที่เห็นอยู่เบื้องหน้านะครับเห็นอยู่เบื้องหน้าเป็นสายพันธุ์ในดวงใจของผมเองนะครับเป็นพันธุ์ที่ ผู้ปลูกอะโวคาโดควรจะต้องมีนะครับพันธุ์นี้ควรจะต้องมีนะครับย้ำนะครับตัวนี้นะครับหลายๆท่านที่คุ้นเคยก็จะรู้จักแล้วว่าพันธุ์นี้คือพันธุ์ บัคคาเนียนะครับชื่อบัคคาเนียนะครับ นะครับทำไมถึงเป็นสายพันธุ์ในดวงใจนะครับเพราะว่าบัคคาเนียนะครับที่เห็นนะครับซูมได้เลยนะครับเป็นพันธุ์ที่ปลูกง่ายนะครับโตไวแล้วก็ ติดดกครับ ดกไม่เว้นปีด้วยขั้วเหนียวด้วยนะครับสามารถแขวนอยู่ต้นได้นานรอราคาได้นะครับแล้วก็ ผลผลิตต่อต้นค่อนข้างสูงด้วยนะครับมีเปลือกที่หนานะครับทนทานการขนส่งระยะไกลแล้วก็สัดส่วนของเนื้อในเนี่ยเยอะมากนะครับแล้วก็คุณภาพของเนื้อดีนะครับดีมากด้วยเพราะฉะนั้นน่ะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่เกษตรกรควรจะต้องมีไว้ติดสวนกันนะครับก็วิธีการดูว่าบัคคาเนียแก่ยังไงก็นะครับเนื่องจากบัคคาเนียเนี่ยเป็นสายพันธุ์ชนิดที่สุกเขียวเพราะฉะนั้นเวลาเราดูว่าแก่ยังไงเราต้องมาดูนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นดูอยู่สองส่วนครับส่วนแรกก็คือดูที่ ผิวผลเนาะนะครับจาก ผิวเรียบลื่นเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเห็นผิวอ่อนไหมครับอ่อนก็จะเห็นสีเขียวเนาะสีเขียวใสมันวาวนะครับจากนั้นก็จะเปลี่ยนแปลงนะครับมาเป็นนะครับผิวสากมือนะครับสัมผัสเนี่ยจับสัมผัสเนี่ยรู้เลยว่าสากมือนะครับแล้วก็ มีสะเก็ดสีเนื้อนะครับแตกสะเก็ดนะครับเห็นไหมครับสะเก็ดสีเนื้อขึ้นคลุมทั่วทั้งผลนะครับการเปลี่ยนแปลงที่ผิวผลก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะทำให้เห็นว่าแก่แล้วและอีกอีกลักษณะอีกประการหนึ่งที่สังเกตเห็นก็คือที่ขั้วผลนะครับเห็นนะครับขั้วผลก็จะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนจากสีเขียวยอดตองครับเริ่มเป็นสีเขียวอมเหลืองนะครับสีเขียวอมเหลืองแล้วก็มีสะเก็ดนะครับมีสะเก็ดหรือว่ามีริ้วสีน้ำตาลนะครับเห็นไหมครับเริ่มเปลี่ยนนะครับเป็นสีสีเหลืองปนละนะครับผิวก็จะด้านๆจับสากมือเลยนะครับนี่ก็ พร้อมเก็บเกี่ยวละนะการเก็บเกี่ยวที่สภาพแบบนี้จะทำให้เราได้อะโวคาโดบัคคาเนียที่มีรสชาติดีนะครับคุณภาพเป็นที่ต้องการของตลาดและสามารถขายได้ราคาดีนะครับครับผมครับ
แล้วอายุการเก็บเกี่ยวเนี่ย กี่วันออกจากออกดอกมาเป็นผลผลิตอะ
ของของบัคคาเนียเนี่ยจัดว่าเป็นพันธุ์กลางนะครับก็จะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหกสิบ วันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศอีกทีหนึ่งนะครับไม่ไม่แน่นอนนะครับถ้าอากาศร้อนก็จะเร่งการสุกแก่อากาศเย็นก็จะชะลอตัวไปนะครับโดยคร่าวๆก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ
น้ำหนักประมาณลูกประมาณเท่าไหร่
น้ำหนักนะน้ำหนักขึ้นอยู่กับการดูแลของเราเลยแต่ถ้าบัคคาเนียที่สมบูรณ์แข็งแรงก็จะอยู่ที่ประมาณสามลูกโลกว่านะครับสามลูกก็โลโลสองขีดโดยประมาณนะครับก็ประมาณซ่าไซส์มาตรฐานหรือว่าขนาดมาตรฐานที่ตลาด นิยมกันก็จะประมาณสี่ลูกโลนะครับสี่ลูกห้าลูกโลนะครับ
ถ้าท่านใดสนใจติดต่อความรู้เพิ่มเติมได้ที่ไหนครับ
สามารถติดตามนะครับใน เฟซบุ๊กของผมเองนะครับ พี ที หรือว่าติดตามเพจ Avocado Thailand Avocado เมืองไทยแล้วก็เพจของเกษตรที่สูงจังหวัดตากนะครับหรือเบอร์โทรนะครับศูนย์หกหนึ่งครับห้าเก้าหก หนึ่งห้าหนึ่งเก้านะครับศูนย์หกหนึ่ง ห้าเก้าหก หนึ่งห้าหนึ่งเก้าเป็นเบอร์มือถือนะครับของผมเองก็สามารถโทรได้หรือว่าติดต่อในวันเวลาราชการที่เกษตรที่สูงจังหวัดตากครับศูนย์ห้าห้านะครับแปดศูนย์หก สองสี่เก้านะครับแปดห้าห้าอ่าไอศูนย์ห้าห้า แปดศูนย์ แปดศูนย์หก สองสี่เก้านะครับก็มีคำถามเกี่ยวกับอะโวคาโดยินดีตอบทุกๆคำถามนะครับครับผม
ครับต้องขอขอบคุณ กูรูผู้รู้นะครับอาจารย์โหน่งมากนะครับวันนี้
ครับ โอเคขอบพระคุณมากครับครับสวัสดีครับ